ค่ะ
เนี่ยดูสิ
อ่อนมาก
ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ปังมากผักปังบ้านนี้ ปังสุด นี่อยู่บนกองวัสดุเพาะเลยนะคะเนี่ย
ใช่
นี่เขาโละ คือเขาก็ไม่ได้ไปเผาทิ้งไปอะไรเนาะก็คือกลายเป็นเอามาใช้ประโยชน์ต่อได้หลังจากที่รื้อตัวโรงเห็ดออกมาเนาะ
ไม่ได้
น้ำเต้าที่เราจะเอาไปทำแกงเลียงนะคะ ตัดเลยนะ ปึ๊บนี่ ลูกนี่โยใช่ <laughs> โอเค อันนี้เป็นน้ำเต้าที่แม่ปลูกนะคะ อ่อนกำลังดีเอาไปแกงได้
สั้นๆ
ค่ะ แค่นี้
แค่นี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกใหม่เยอะ
มันแตกตามข้อได้อีกเนาะ
ใช่ใช่แล้วแตกแล้วจะออกลูกดกมาก
ยอดเขาเนี่ยเห็นไหมคะจะมีความแบบเป็นเหลี่ยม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 แบบนี้ถ้าฟักทองมันจะกลมแล้วขนเขาจะเป็นขนอ่อนๆนุ่มๆเลยค่ะเนี่ยไม่เจ็บเลย แต่ใบก็มีความคล้ายกันอยู่ แต่ต้องลองชิมว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ
อันนี้จะมาพามาเก็บผักปังนะจ๊ะ ผักปังเป็นผักปังพันธุ์ใหญ่นะคะ
ยอดมันอวบเนาะ
ที่จะไปแกงค่ะ ยอด อวบมากเลย
อันนี้เราใส่อะไรคะในแกงเลียงหรือว่าเราลวกกินกับน้ำพริก
ค่ะ อ๋อลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ใส่แกงเลียงก็ได้ค่ะ
ลวกกินกับน้ำพริก โอเคของพี่กุ้งก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ทำผักปลอดสารนะคะในหมู่บ้านนี่แหละเนาะปลูกผสมผสานเหมือนกันมันคือผักปังอะไรคะ
ค่ะ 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 เป็นผักปังพันยักษ์นะคะ
พันยักษ์เรียกผักปังพันยักษ์เลยใช่ไหม
ค่ะ เราต้มแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะกรอบหวาน
ค่ะ
ยางก็จะไม่มี ค่ะ
เนี่ยดูสิ
อ่อนมาก
ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ปังมากผักปังบ้านนี้ ปังสุด ยอดมะระขี้นกนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไปกินกับน้ำพริกเห็ดฟางของเราด้วย เด็ดไปก่อน อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ